ไปคอนเสิร์ตค่ะ
ไปคอนเสิร์ตอุ้ยไปกับเพื่อนเหรอ
ไป
สวัสดีครับเราชื่ออะไรอยู่
ชื่อไอนะคะ ชื่อโดนัทค่ะ ชื่อไอเดียนะคะ ชื่อเอิญนะคะ อยู่คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ
อุ้ยเรามาสัมภาษณ์คุณหมอหมดเลยนะ
พยาบาล
โอเคพยาบาลโอเคพยาบาลศาสตร์ถ้าถูกปะพยาบาลศาสตร์นะถูกแล้ว
ศาสตร์ค่ะ
อ๋อพยาบาลศาสตร์แผนไทยอะไรอย่างนี้ถูกไหมนึกว่าพยาบาลสัตว์เราสัตวแพทย์ ขอโทษขอโทษขอโทษถ้าสมมติว่าเราเรียนจบสิ่งแรกที่เราจะทำคืออะไร
นอนค่ะ เพราะว่าตอนเรียนไม่ได้นอนเลยค่ะเลยต้องนอนค่ะ
จะไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยวไหน
อยากไปทะเล แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันไม่ค่อยว่างก็เลยไม่ได้ไป
ไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยแฟนไม่ว่าเหรอ
ไปกับแฟนค่ะ
มีแฟนแล้วอดไว้คนดูแล้วเราอะ
ไปคอนเสิร์ตค่ะ
ไปคอนเสิร์ตอุ้ยไปกับเพื่อนเหรอ
ไปคนเดียว
ไปคนเดียวอุ้ยแปลว่าไม่มีแฟนนะดิ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วเราอะ
จริงๆก็อยากนอนอยู่บ้านเฉยๆจนกว่าจะได้งานค่ะ ใช่
นอนอยู่บ้านไม่คุยกับแฟนเลย
ไม่มีแฟน
อีไม่มีแฟนสองคนนี้ไม่มีแฟนถ้าสมมติว่าบอกแฟนได้เนี่ยอยากจะบอกอะไรแฟน
ขับรถดีๆนะคะ
อี ถ้าสมมติว่าถ้าแฟนในอนาคตดูอยู่อะเราอยากจะบอกอะไรเขา
ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันนะคะ
แล้วเราอะ
กินข้าวด้วยนะ
วัยรุ่น
มีของ